สวัสดีค่ะ หนูชื่อนิดานะคะ ตอนนี้หนูอายุ 27 ปีแล้ว สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชม รับฟัง เรื่องสั้น เรื่องเล่า นิยายเสียงที่จบในตอนเดียว อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หนูใช้ชีวิตอยู่กับแฟนหนุ่ม ชื่อจุน และพ่อของเขา ตั้งแต่หนูเป็นแฟนกับจุนมา ตอนแรกหนูก็อยู่ด้วยกันแค่2คนนะคะ หลังจากที่มีค่าใช้จ่ายเยอะเพิ่มมากขึ้น ก็เริ่มสู้ไม่ไหวค่ะ หนูและแฟนของหนูที่ชื่อจิน ก็เลยตัดสินใจว่าจะย้ายเข้าไปที่บ้านใครสักคนหนึ่ง ตอนแรกก็คิดว่าจะย้ายไปบ้านหนูค่ะ แต่คงไม่เหมาะ เพราะว่าบ้านฝั่งหนูไม่ค่อยชอบแฟนของหนูเท่าไหร่ค่ะ
เกี่ยวด้วยเหรอวะ
จินเขาเลยอาสาย้ายไปบ้านเขาแทน ญาติฝั่งแฟนหนูเขาก็ชอบหนูค่ะ
แต่มันใส่สบายจริงเว้ยแต่ว่า
ยิ่งเป็นพ่อตา
ไม่เกี่ยวด้วยเหรอวะกูไม่ใส่ตอนนอนเว้ย
ก็รักและเอ็นดูหนูเหมือนลูกแท้ๆเลย
กูนอน
เขาเป็นคนใจดีและอบอุ่น ตั้งแต่ที่ได้รู้จักกับเขาเลยค่ะ ตั้งแต่หนูอยู่กับเขามา หนูก็รู้สึกว่าพ่อตาของหนูเหมือนพ่อแท้ๆเลย เวลาไปไหนมาไหนเขาก็จะพาไปทำกับข้าวให้กิน แล้วก็นั่งเล่นพูดคุย หยอกล้อกัน ตามภาษาพ่อตาและก็ตามภาษาสะใภ้นะคะ ซึ่งแฟนหนูเป็นคนทำงานคนเดียวค่ะ ส่วนใหญ่แฟนหนูจะไม่ให้หนูทำงานอะไร เนื่องจากเขากลัวว่าหนูจะมีคนมาจีบอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาอาสาทำงานเพียงคนเดียว เพื่อที่จะเอาเงินมาให้หนูใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายต่างๆ แฟนหนูเขาก็ออกคนเดียวหมดเลยค่ะ หนูก็ต้องอยู่บ้านดูแลบ้าน ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านที่ดีให้กับบ้านของพ่อตาค่ะ มาอาศัยเขาอยู่เราก็เกรงใจนิดหนึ่ง แต่ว่าพ่อตาเขาเป็นคนใจดีมาก เวลาหนูทำงานบ้านทำอะไร เขาก็จะมาช่วยเสมอ หรือว่าก็จะทำเองเลยด้วยซ้ำ แล้วทุกครั้งที่หนูอยู่ใกล้คุณพ่อตา หนูก็รู้สึกถึงความรักที่เขามีให้หนู แบบลึกซึ้ง เวลากวาดบ้าน เขาก็จะจับมือหนูกวาดไปทางนี้ ถูบ้านไปทางโน้น ทำให้หนูรู้สึกถึงความรักที่เหมือนจากพ่อแท้ๆเลย หนูก็รู้สึกมีความแบบพิเศษให้กับพ่อตา แต่ความรู้สึกนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น เนื่องจากเป็นพ่อตาของหนูเอง หนูก็ไม่สามารถหยุดหัวใจของตัวเองได้ แล้วก็หนูมีอยู่วันหนึ่ง หนูไม่สบายค่ะ ซึ่งไม่สามารถทำหน้าที่งานบ้านอะไรได้เลย ปวดหัวตัวร้อนเหมือนว่าจะเป็นโควิด เป็นโรคยอดฮิตเมื่อสมัยที่มีโรคระบาดแรงๆอะค่ะ หนูเลยต้องกักตัวอยู่คนเดียว หนูก็คิดอยู่กับตัวเองว่าจะติดหรือเปล่า หลังจากที่ตรวจดูแล้ว หนูก็ไม่ติดค่ะ เหมือนว่าจะเป็นไข้ธรรมดา ตอนแรกก็อยู่แค่คนเดียวกักตัว แต่ตอนนี้แฟนหนูก็มาดูแลหนูค่ะ มาดูแลบ้างเป็นบางครั้งเนื่องจากเขาต้องทำงาน แล้วหนูเวลาเป็นไข้เป็นหนักมากเลย บางทีเป็นอาทิตย์เลย จนต้องสลับดูกับพ่อตาค่ะ พ่อตาเขาก็มาดูแลหนูนะคะ ทำข้าวแล้วก็ป้อนยาตรงตามเวลาค่ะ แล้วเขาก็ดูแลหนูอย่างดีเกินสมควร เพราะว่าหนูตัวร้อนมาก เขาก็เช็ดตัวให้กับหนูค่ะ ทุกที่เลย ทั้งๆที่หนูโตแล้ว แต่เขาก็เช็ดตัวให้หนูทุกส่วนเลยค่ะ เขาก็คุยกับหนูเมื่อไหร่จะหายเนี่ย ถ้าไม่หายจะฉีดยาให้แล้วนะ ซึ่งหนูก็ถามเขาว่า ฉีดยาอะไรเหรอคะ พ่อ เขาบอกว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่หายจะเอายามาฉีดให้ จะได้หายสักที หลังจากวันถัดไป แฟนหนูก็มาดูแลเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเขาก็ต้องไปทำงาน
เกี่ยวด้วยเหรอวะ
ถึงตาพ่อตาที่เข้ามาดูแลหนู เขาก็ถามกับหนูว่าพร้อมหรือยัง ยาพร้อมแล้วนะ จะได้หายเป็นไข้สักที
ทำให้ใส่สบายจริงเว้ย
หนูก็งงนะคะว่าจะเอายาอะไรมาฉีดให้กับหนู
ไม่เกี่ยวด้วย
ซึ่งหนูก็
กูไม่
พยักหน้าค่ะว่าพร้อมแล้ว
กูนอน นี่
ทันใดนั้นพ่อตาเขาก็ได้เริ่มปฏิบัติการค่ะ เตรียมตัวที่จะฉีดยาให้กับหนู เขาก็ถอดเข็มออกมา หนูตกใจมาก เพราะว่าเข็มมันอันใหญ่มาก เขาก็ถามหนูพร้อมหรือยัง หนูก็เห็นว่าท่าจะไม่ดีแล้ว แต่ว่าหนูก็ทำอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าหนูไม่สบายอยู่ จึงปล่อยเลยตามเลยค่ะ พ่อตาเขาก็ฉีดยาให้กับหนู ก็ตามนั้นแหละค่ะ ลองคิดดูนะคะ ว่าเข็มใหญ่ขนาดนี้ ใครจะทนไหว หนูก็ได้แต่นอนนิ่ง ให้พ่อตาฉีดยาให้กับหนู จนฉีดยาเสร็จแล้ว หนูรู้สึกดีมากเลยค่ะ เหมือนว่าพ่อตาเขาดูแลให้ดีมากกว่าแฟนของหนูอีก หลังจากที่หนูได้รับยาเข้าร่างกายหนูเข้าไปแล้ว หนูก็รู้สึกดีขึ้นจริงๆค่ะ ยาของพ่อตาอันนี้แรงจริงๆ เมื่อเข้าสู่ร่างกายหนู ผ่านไป2 วัน หนูก็หายเป็นปกติเลยค่ะ แฟนหนูก็บอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้นานจะให้พ่อตาดูแล้ว เขาถามว่าพ่อตาฉีดยาอะไร หนูก็ไม่ได้ตอบอะไรค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่ได้อยากให้ครอบครัวนี้ทะเลาะกัน